แล้วเนี่ย
ก็มากันสองคนก็คงไม่ฉันก็แกนี่แหละ
โอ้อุตส่าห์แต่งตัวเหมือนอิงฟ้าซะขนาดนี้
อุ้ย อันนี้อิงฟ้าเหรอ
ใจเป็นหมอตำแย
อันนี้
อิงฟ้ามิสแกรนด์สมุทรอ่ากรุงเทพมหานคร
จ้ะ
นี่หมอนุ้ยมิสแกรนด์สมุทรสาคร
ตกลงไปทำเป็นหมอตำแย
อ่า
ได้ไหม
อ่าเดี๋ยวเห็นเป็นคุณแม่เนี่ย
จ้ะ
คุณแม่ใจดีเดี๋ยวจะเป็นหมอตำแยให้คุณแม่เดี๋ยวคุณแม่หมอตำแยลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องคุยกับคุณแม่ก่อน
จ้ะ แล้ว ยาย ยายจะไม่เปิดประตูให้ฉันเข้าบ้านเหรอ
หมอตำแย เดี๋ยวก่อนที่เราตกลงกันก่อนหมอตำแยลักษณะเป็นยังไงคะ
อ่ะ
อายุเจ็ดสิบแปดสิบ
ใช่
ผมดอกเลา
ใช่
หลังคมคม
ใช่
มือซ้ายถือเชี่ยนหมาก
ใช่
มือขวาถือไม้กระเท้า
ใช่
อันไหนลองเรียกดูที่เสียงสั่นๆเครือๆมันเป็นยังไง
ยาย ยายหมอนุ้ยจ๋า
จ้า โอ้เสียใครมาเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้านยายผมกำลังหลับกำลังนอนเมื่อคืนก็เล่นไพ่เสียแล้วไม่รู้ไป มาเรียกทำไมเรียกคนมา
เออไม่ไม่เอาแล้วฉันไปบ้านอื่นดีกว่า
โอ้ใจร้อนนะอย่างนั้น
กลัวฉันกลัว
เอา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 เดี๋ยวยายเปิดประตูคุยกันรอเล่นรอเล่น
ยายยายยายจ้าช่วยดูมาให้ฉันหน่อย ยายยายยายจ้าช่วยดูมาให้ฉันหน่อยยายฉันต้องมายืนรอยายฉันต้องมาใจรอช่วยหน่อยจะยายจ้า